สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้
เย้
โอ้โห
คลึกครื้นสุด
ใช่แล้วต้องบอกว่าวันนี้เรามีแฟนคลับที่มาอยู่ในห้อง meeting room ของเรากว่า
ๆนี่
2,800,000 คนใช่ไหมคะ
โอ้โห ผมนี่ลุกขึ้นพองเลยฮะ
นะคะก็สำหรับในวันนี้จะบอกว่าเป็นงานแบบ
เอ้า
private มากๆซึ่งชื่องานของเราในวันนี้เป็น
ครับ
KIS X Billy Birthday Live Party ว้า
พารี เย
ว
้
ต้องเป็นงานที่บอกว่าทาง KIS ของเราก็ยินดีมาก ๆ ที่วันนี้จะมาจัดเป็นปาร์ตี้ให้กับทุกๆคนนะคะ ต้องบอกว่าเป็น birthday ย้อนหลัง เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าถ้าเกิดจะแชร์ไลฟ์นี้หรืออะไรยังไงก็อย่าลืม
ใช่แล้ว
hashtag ว่าอะไรนะคะในห้องส่งค่ะ คิดถึงปะป๊า
คิดถึงเหมือนกันครับ
โอ้ ยนะคะก็อย่าลืมเนาะสามารถมาเป็น
เยี่ยม ครับ
member ของพวกเราได้ เพื่อไม่แน่บอกว่าคุณอาจจะได้มาร่วมกิจกรรมดีๆ
ใช่
แบบนี้ ได้มานั่งเคียงบ่าเคียงไหล่ใกล้ชิดกันแบบนี้
ใช่ฮะ
It is too close. Today are you excited?
Yeah.
Me too. Me as well.
นะคะก็ตื่นเต้นกันทุกคนเลยน้องมิลลี่ก็บอกวันนี้ตื่นเต้น
ครับผม
เอ๊ะเราเห็นน้องมิลลี่บอกว่าปกติยังไม่เคยออกงานเดี่ยวแบบนี้เลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับวันนี้ก็จะเหงาเหงาหน่อยครับแต่ว่า
จริงเหรอ
ไม่เหงาครับมีพี่ๆด้วย
อื มแต่ถ้าเกิดมีอีกคนนึงจะไม่เหงากว่านี้จะดีกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับฝากพี่ๆกราฟิกทำรูปเซ้งตรงนี้ให้หน่อยครับผมเหงาฮะ
โอ้ยทางบ้านยังสามารถ พิมพ์มาพูดคุยกับน้องบิลลี่ได้เดี๋ยวให้น้องบิลลี่บอกว่าคอยอ่านให้เลย
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นทีมแอดมินนะคะ คือต้องสัมภาษณ์ด้วย แล้วก็ต้องอ่านคอมเมนต์ด้วย
สัมภาษณ์ด้วย ได้เลยครับเยี่ยมไปเลย
<laughs> บอกแล้วว่าน้องบิลลี่งานแน่นมากอ่ะงั้นพูดถึงงานแน่นแบบนี้
ครับผม
เห็นบอกว่าช่วงนี้งานเยอะมากเลยเหรอคะ
ครับ ก็เพิ่งซีรีส์เพิ่งจบไปด้วยครับผมแล้วก็เพิ่งมีกิจกรรม
อ่า
แฟนมีต
ค่ะ
จัดงานวันเกิดด้วยก็เนี่ยเราก็ได้แบบมาร่วมเก็บภาพความทรงจำกับพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนวันนั้นสนุกมากสนุกไหมครับ
อ๋อ อืม
ใช่ใช่แล้วก็เราก็เพิ่งแบบมีไปคิสทุกสาขามาด้วยใช่ที่สี่ภาคเลย
ว้าว ที่น้องบิลลี่เคยไปมา
ครับ
หลากหลายสาขาส่วนตัวชอบสาขาไหนที่สุดเอ่ย
ครับผม ผมชอบเซ็งครับ
ฮะ
เอ้ยเอา
ฮะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่สาขาใช่ไหมผม
อะไรนะ ชื่องานของเรา KIS X Billy Birthday Live Party เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงวันเกิด
ครับ อะไร ครับ
เราจะต้องนึกถึงเป็นอะไรอ่ะ นึกถึงเหมือนแบบเค้กไหมเค้กไหมเอองั้นเดี๋ยวทางทีมงานขอแบบขอเค้กเลยได้ไหมคะ
เค้ก มีเค้กด้วยเหรอ เอ้ยมีเค้กด้วยเหรอ ครับ
And right now we will surprise to you นะคะ
โอ้ย เค้กเค้กชานมหรือเปล่าฮะ
<laughs> Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday to you.
Want to show the camera video
Happy birthday, happy
video <laughs>
I can buy myself.
birthday.
โอเค
Happy birthday to you.
ขอบคุณทุกคนมากครับ
เย้
Thank you so much
นะคะ
คุณอยากกินเค้กไหมครับ
มีใครอยากทานไหมคะ
<laughs> เขาออกกลับบ้านเหรอ
ไม่อยากทานเค้กแต่อยากทานน้องบิลลี่เหรอคะ
อะไรนะครับต้องป้อนเหรอ
อุ้ย
ชื่อเซ้งปะล่ะ เอาไว้ชิ้นเดียวครับ
แต่จริงๆยังไม่หมดนะคะอันนี้ยังหวานไม่พอ
ครับผม อืม
ทานเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเป็นเค้กแล้ว ขอมีน้ำด้วยค่ะ ทางทีมงานมีน้ำด้วยนะคะ ขออนุญาตเบิกนะคะ ซึ่ง
เบิก
ขออนุญาตเบิกอุปกรณ์ค่ะ
เย้
นี่ รอบนี้นะคะ
มาแล้ว
เป็นชานมนั่นเองเอามาแจกให้
เอาโคตรเลยครับ
นะคะ ให้น้องบิลลี่ถือแก้ว
อ้าว
แล้วให้คุณเวนดี้บอกว่าลองดูดได้ไหม
อ่า
Billy will take this glass in his hand
Take this sir. Come on, Wendy. Come on.
ชิมหน่อยชิมหน่อย just a bit.
One, two. I'm kidding. <laughs> Sorry. <laughs>
น่ารักมากเลยอย่างตัวน้องบิลลี่ไปเองนี่คือไปมาครบทุกภาคแล้ว
ใช่ฮะใช่
นะคะก็คือจริงๆเนี่ยตอนนี้เราก็พยายามที่จะบอกว่าเหมือนเร่งให้มีแบบครบทุกจังหวัดเลย
ใช่
นะคะว้าวเพราะฉะนั้นแปลว่าเดี๋ยวทุกคนจะได้ตามกันไปทุกจังหวัด
ครับผมดีมาก แล้วไป ทัวร์ครบทุกจังหวัดเลยได้ไหมบอกคิสเนี่ยผมอยากไปทัวร์ทุกจังหวัดเลยครับไปหาพี่ๆทุกๆสาขาเลย
<laughs> ค่ะครั้งหน้านี่คือต้องเหมือนแบบเหมาเครื่องบินกันไปแล้วนะ
เยี่ยมไปเลย เออ
<laughs> นะคะอ่ะ
ต้องมาแล้วนะ
ใช่เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างไอ้ที่พวกเราเคยไปเจอกันอย่างครั้งล่าสุดที่เราไปกันมาเป็นที่ไหนนะคะ
ครับผม
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ล่าสุดที่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ฮะ
มีเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะคะก็จะอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 5 โซนลิฟต์แก้วนะคะแล้วก็รวมถึงมีเซ็นทรัลลาดพร้าว
ใช่แล้ว ใช
นะคะที่เจอพี่มารีด้วยชั้น
่
2 นั่นเองแล้วก็ อีกหนึ่งช็อปที่พี่มารีชอบมากเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตชั้น 2 ก็คือคุณสามารถยกตัวอย่างซื้อเหมือนแบบครีมกันแดดอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็วิ่งลงไป <laughs> ใช่ไม่ใช่คะ
ใช่ครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
KIS Beauty Store ที่สามารถสะสมคะแนนยังไงนะคะ
อร่อยมากครับ
หนึ่ง point ได้กี่คะแนนนะคะอ่ะเอ้ย
หนึ่งพอยได้หนึ่งแต้มครับผมตอนแรกกะว่าจะเอาแค่น้ำสักพักไข่มุกมาด้วย
กะบอกว่าช่วงพี่มารีกำลังพูดจะอิ่มอร่อยซะหน่อยแล้วทำไมต้องเรียกว่าตัวเองเป็นป๊าป๊าด้วยอ่ะ
อ่า ใช่ นั่นสิทำไมอ่ะ
อ้าว
<laughs> ไม่มันมีงานเปิดตัวซีรีส์ครับผมแล้วก็เขาให้คิดสโลแกนผมก็เลยบอกว่าสวัสดีครับผมบิลลี่ภัทรชนนท์รับบทเป็นน็อตครับป๊าป๊าบิลลี่ดุนะหนูหนูไหวเหรออย่างเงี้ยใช่
ค่ะ โอ้
ก็เลยเป็นป๊าป๊าเลยครับตอนนี้
ย นี่คือที่มาของคำว่าป๊าป๊า
ใช่ครับใช่
ขอแบบประโยคเมื่อกี้ ขอแบบประโยคเมื่อกี้จะแบบ
สักครั้งเหรอ
acting ใส่กล้องหน่อยได้ไหมคะ กล้องสามารถ close up ได้นะคะ
เอาเลยผมขอดูชานมชิ้นหนึงก่อน สวัสดีครับผมบิลลี่ภัทรชนนท์นะครับ ป๊าป๊าบิลลี่ดุนะหนูหนูไหวเหรอ
<laughs> ไม่ดุ
ป๊าป๊าบิลลี่ดุนะหนูหนูไหวเหรอ
มันต้องอย่างนี้
ชอบแบบนี้ก็ไม่บอกฮะชอบแบบนี้กันเหรอ ตายแล้ว
เพราะฉะนั้นบอกมาแล้วนะคะหนูหนูไหวไหมอะคะ ไหวเนาะแต่ว่าส่งท้าย 你有什么要说跟他吗？为了今天啊，不是今天，是他的生日。
ครับผม 有什么
嗯
有什么要说跟他吗？มีอะไรอยากจะบอกในเนื่องในโอกาสแบบที่เราจัดปาร์ตี้แบบนี้วัน เกิดย้อนหลัง所以你可以告诉
You wanna say something?
อืม
他
You wanna say something to me?
ไม่กล้าบอกก็เพราะอย่างนี้แหละ
To me?
เอ่อ
น้องบิลลี่มีอะไรสามคำไหมอยากบอกแฟนคลับ ขอแบบสามคำ
รักนะครับ
ตอนนี้ให้พวกเราทั้ง2 ล้านกว่าคนในที่นี้
โห
บอกบิลลี่ดัง ๆนะคะสำหรับสโลแกนของเราแฮชแท็กของเราในวันนี้
ครับผม
คือคำว่าอะไรนะ คิดถึงปะป๊า โอเคเดี๋ยวเราลงไปเจอกันด้านล่างนะคะ
ครับผม
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณเวนดี้ด้วยขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณนะครับเวนดี้ thank you so much
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวรอรับของนะครับรอรับของนะฮะรอรับของนะครับ